สวัสดีสมาชิกชมรมคนชอบคริปโตนะครับ วันนี้ก็มาต่อกับเกม Alinx นะฮะ ที่จริงใน white paper เนี่ย ไอ Archer เนี่ยเขาบอกว่า 24 ชั่วโมงตีได้ 2 ครั้งนะ แต่ว่าอันนี้ Total Fight คือผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ตั้งแต่ซื้อตัวมาเมื่อวานนะ ก็คือจะปรากฏให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะ ลองดูเขาบอกได้ 2 ครั้ง แต่งงมันในมัน0/1 ไม่รู้ อ่ะ Select Hero Ready to Fight รอดูนะครับต้องเสียค่าแก๊สด้วยนะ เดี๋ยวผมเชื่อม Hardware Wallet ก่อน ถ้าแพ้ก็เสียค่าแก๊สฟรีๆเนาะงงว่าถ้าได้หนึ่งครั้งแล้วจะคุ้มไหมเนี่ย อ่ะเสียค่าแก๊สไป ผมยังไม่ได้เช็คเลยว่ากี่บาทนะ ไม่เป็นไร จะแพ้หรือชนะ นี่ผมเอาโอกาส win rate 80%นะ ถ้าแพ้ก็ฮึบ แพ้ก็เสียค่าแก๊สฟรี ถ้าชนะก็ได้เท่าไหร่ เหมือนจะได้แค่ครั้งเดียวเลยอะวันหนึ่งตีได้ครั้งเดียวเองเหรอ อะไรกันครับเนี่ย ใน white paper เขียนว่าใน MyDoc เขาเขียนว่าตีได้2ครั้งนะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 2,600 นะครับ หมุนนานจังเลยล่ะ รอสักครู่ รอสักครู่ กำลัง pending อยู่นะครับ สงสัยเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่า Archer ตีได้2ครั้ง ทำไมไม่มา โอ้ นานจังเลย ไม่กล้ากดหน้าอื่นนะครับ เดี๋ยวรอหน้านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเด้งยังไง เดี๋ยวผมกลับมาอัดใหม่แล้วกันนะครับ ครับ พอกดปุ๊บได้เลยนะฮะ ชนะนะครับ ได้ 3 4 2 3 4 2 อารินนะครับ อาริน 342 เท่าไหร่ไม่รู้ 342 ตอนนี้ก็ 0.5 นะ 342 177 บาทเนาะ แต่ว่าได้กี่ครั้งล่ะ แล้วเงินมันไปเข้าตรงไหนฮะ เข้าในนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน เสียค่าแก๊สมันน่าจะเข้าเลยนะ โอ้ เข้าเลยนะครับนี่ 347 พอดีผมมีเศษอันเก่าเหลืออยู่นะ ผมกด reset ทีหนึ่ง มันน่าจะได้2ครั้งนี่ ตามที่เขาเขียนไว้ นี่ได้ครั้งเดียว โอ้ วันละครั้งนะครับ สรุปตอนนี้ก็ได้วันละ177 บาทเอง ก็ 20 วันกว่าจะคืนทุนเนาะ ประมาณ ก็ได้ประมาณวันละ100นะฮะ เข้ามาคลิก ถ้าชนะนะ ถ้าแพ้ก็เสีย เดี๋ยวเช็คค่าแก๊สหน่อยว่าเมื่อกี้เท่าไหร่ ใครซื้อตัวแพงกว่านี้หรือว่าได้ตัวดีกว่านี้ยังไงคอมเมนต์บอกกันบ้างนะฮะ เมื่อวานยัง2ตีได้2ทีอยู่เลยนะ มันเขียน2 0/2 time อยู่เลยใครเล่นตัวอื่นที่มากกว่า Archer ก็บอกกันบ้างนะฮะ เมื่อกี้ผมจะทำอะไรนะ ลืม ลืมจะทำอะไรนะ เสียค่าแก๊สเช็คค่าแก๊สแป๊บหนึ่ง ว่าเมื่อกี้ กี่บาท 0.6 นะครับ ก็ประมาณ 15 16 20 บาทประมาณนั้น ก็ถ้ามันชนะมันก็คุ้มแหละวันละ100อ่ะ เฉลี่ยประมาณวันละ100นะ โยนเงินไป 2,600 2,700 ได้วันละ100ถ้าชนะนะฮะ ก็ได้อยู่นะ ประมาณ ถ้าเกมยังอยู่ยาวๆนะฮะ <laughs> ยังไงใครเล่นตัวอื่น fighter แล้ว destroy อะไรพวกเนี้ย คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับว่าตีได้กี่ครั้งนะฮะ ผมสงสัยมากเลยเนี่ย ที่จริงใน MyDoc เขายังเขียน 2 อยู่เลย ก็มาเปลี่ยนอะไรตอนนี้นะฮะ เปลี่ยนตอนที่เพิ่งซื้อตัวเลยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมตีได้ครั้งเดียวนะฮะ หรือว่าใครตีได้2ครั้งบอกกันบ้างนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ